เนี่ยวันนี้
โอ้ถ้าลูกสาวคงจะสวยตูนนะ
มาหาพี่แตนอีก
แจนได้ไหม
มีคนสั่งไม่ได้มีคนสั่งหรอก พี่แตนบอกว่ามีใบตองมีกล้วย ก็วันนี้เลยทำ ข้าวต้มมัดขายอีกนะฮะแล้วก็มีเผือกด้วย ผมเลยได้ยินครูตั๊กได้ยินคำว่าเผือกรีบตามมาเลยเพราะอยากกิน ข้าวต้มมัด ไส้เผือก
หมายถึงว่าถ้าหนูได้ลูกสาวคงจะสวย
นี่ฮะ
ใช่
เพราะว่า
พี่ตูนดูพี่ตูนมัด
อาจารย์จะชอบหนูนะตอน
เหรอ
ไหนๆมาถึงแล้วดูขั้นตอนการมัด
สาวนะ
ข้าวต้มมัด
สาวคงจะสวย
เดี๋ยวจะนึ่ง
รักใคร
แต่เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู
ลูกสาวคงจะสวยเหมือนแม่
ให้เพื่อนดูไส้เผือกนะฮะ
แต่ก่อนหนูไม่ชอบไปไหนกับแม่
ยังลูกชายยังหล่อเลยหล่อที่อะไร
สุด
ใน
โลก
โลก
อันนี้นานไหมฮะนึ่งนานไหมพี่แตน
ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่ง ไปดูครูตั๊กมัด ครูตั๊กคืออดีตเคยมัดแหนมฮะ มาทำข้าวต้มมัด
แหนมด้วย
เฮ้ยเราก็พูดไปอย่างนั้นนะพี่แตน หนูเป็นแม่หนูเป็นแม่ค้าขายไข่นะ แม่ไข่เป็ดไข่ไก่ส่งทั้งหมดเลยในกุมภาวาปีเนี่ยดังมาก
ใส่แล้ว เหรอ
แม่น่ะส่งลูก12 คนเรียนหนังสือ
เคยฟังละครเรื่องนาง12ไหมพี่แตน นี่ไงนาง12เนี่ย
ครับ
คนสุดท้องคนที่12
เขาเจอได้ไงอ่ะ
คนสมัยโบราณ
เจอกันที่ไหน
มีลูก 12คน
เจอที่สมัยเรียนมหาลัยไง
เทพเนี่ยเหรอ
ใช่ แม่หนู ชาวบ้านมาส่งไข่หน้าบ้านพ่อเขาเป็นคนรับไข่แม่หนูก็ส่งตามร้านไปขายอาหารทั้งหมดเลยอย่างเงี้ย แม่ค้าคนกลางเงี้ยส่งซื้อร้อยต่อร้อยใช่ไหมมาด้วยนะ
อันนี้มาดูไส้เผือก
เดินที่อย่างเงี้ยชี้ ตาม
อ๋อไส้เผือก
นี่คุณได้ตูน เอาปลาร้ามาด้วยสิจะตำส้มตำอยู่
เผือกนี้เราก็ ทำเองใช่ไหมฮะ
ทำเอง ตักปลาร้าหม่ำอร่อยกว่า
เหรอ มีไหม
ใส่น้ำตาล
ร้านหม่ำหม่ำอ่ะ
ปลาร้าหม่ำเหรอ
บอก
นึ่งแล้วก็บดแล้วก็ใส่น้ำตาลใช่ไหมไส้
จ้ะ แล้วก็กะทิ
แล้วก็กะทิ
ที่บอกว่า เราจะได้กี่มัดอะแล้วเราต้องทำอะไร
ตูนกูต้องจะกินอะไรเผือกนะว่าเนี้ยเผือกจะชอบเผือก
เยอะๆนะ
พี่แจนเขาใส่ไส้เยอะอยู่แล้วเขา
อ๋อเราวางอย่างนี้เพื่อให้เห็นไส้ใช่ไหม
ใช่
พอนั้นปุ๊บแกะมาก็จะเห็นไส้ลอยขึ้นมา
ถูกรางวัลที่หนึ่งก็เลิกละ
<laughs> ถูกรางวัลที่หนึ่งจะ
เลิกอะ
เลิกอะเห็นคนพูดอย่างนี้ทั้งประเทศอ่ะ
เออมันถูกที เลิกอะ
ถูกสี่คู่เลิกกันเหรอพี่แตน
ฮะ
ถูกสี่คู่เลิกไหม
มันไม่มีขายเลยสี่คู่ตอนเนี้ยมีสองคู่นั่นเอง
เขาไม่ให้ทำอย่างนั้นแล้วใช่ไหม
ใช่
เขาไม่ขายหมูชุดเหรอ
มีเยอะสุดก็สองชุด นะ ค่ะ ลองมันสด เออร่วง คนมันไม่เชื่อหรอกว่าชมโลละ200
นะชะอมตอนนี้เหรอ200
200
เป็นเพราะอะไรอ่ะมันแรง
มันหนาว หนาวออกยาก
มีสวนชะอมไปตัดมาเอาไหม <laughs> คุณบ้านเฮียวันชัยอะเนาะรั้วเขาเป็นชะอมอ่ะ
อะไรนะ
รั้วเขาเป็นต้นชะอม
อมเลยอะ
ไปทีไรก็ไปเดินตัดเล่นไปเดินเด็ด
กินกับส้มตำอร่อย
เอามากิน
10 อ่ะ ใช่ไหมคุณตา
โลเท่าไหร่นะ
โล200
โล200
มันหน้าหนาวมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อนั่นน่ะมันไม่ค่อยออกเหรอ
ใช่ ถ้าเป็นปู โอ้ยนี่200นี่ยังถูก บางนั้นนะ300
เดี๋ยวไปดูตอนนึ่งฮะนี่ เตรียมอันนี้ไส้กล้วยไส้กล้วยรออยู่แล้วครับ กี่อันได้นับไหมนะ <laughs> ถึง100ไหมถึง100มัดไหม
ไม่หนักเลย น่าจะถูก
นึ่งแล้วครับเอาเห็นเอาไปราดน้ำก่อนด้วยเหรอพี่ตูน ทำไมต้องราดน้ำก่อนนะ
ให้มันชุ่ม
หมายถึงให้มันชุ่มชื้น
เคยไม่ราดแล้วมันเป็นเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆไม่น่ากินยังไงก็ไม่รู้
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อนี่ก็
แต่โบราณเขาก็ทำมาอย่างนี้นะใช่
เคล็ดลับใช่ไหม อ๋อก่อนตั้งเอาน้ำราดก่อน อืม เคล็ดลับเคล็ดลับ เนี่ยเรามา นี่ฮะ เนี่ย เดี๋ยววันนี้วางขายก็ฟึบหมดฮะ อ๋ออันนี้นึ่งสองชั้นเลยชั้นล่างคือเผือก
ใช่
อันนี้คือกล้วยนี่ครับ มาเห็นเคล็ดลับฮะราดน้ำก่อน แล้วก็ตั้ง ต้องอีกหน่อยต้องอีกหน่อย แป๊บหนึ่ง
เตามันยัง
พี่แตนมาเปิดสำรวจฮะ
เตามันยังไม่ดี
อีกหน่อยอีกหน่อย เอาให้สุกสุก แต่หอมนั่นแหละ
หอมแต่ว่าไปตอง
น่าใช้ได้แล้ว
อืม
ร้อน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 
เนี่ย
นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็มาให้เพื่อนๆดูพี่แตนทำกี่ครั้งก็ถั่วเยอะแค่ไหนก็ดูเอา คุณชิมไหมใครบอกว่า ทำครั้งแรกอันนี้ เนี่ยแอบมา วันนี้เจอพี่แตนก็ทำอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็ดูนะคุณภาพถั่วเยอะเหมือนเดิม ชิมไหม เดี๋ยวลอง ผ่าดูนะครับนี่ไส้อะไรอ่ะ นี่อะไร นี่กล้วย นี่กล้วย ชิ้นใหญ่ไป
ไหนมะเขืออยู่ไหน
คุณชิมไหม เป่าก่อนนะ ใจกล้วยฮะ เผือกมันอยู่ซึ่งล่างอ่ะ นี่ไงสุกยัง สุกแล้ว พี่โด
ร้อนอยู่
พี่โดชิมสิเป่าก่อน อร่อยไหมร้อน ชิมครับ อร่อยเหมือนเดิมไหม หอม กินแล้วร้อนอร่อย อร่อยสุดยอด ถั่วเยอะ ครับ
หรือยังอ่ะ
สุกดีแล้วครับ คุณตั๊กทำงานต่อ เด็กฝึกงานชิมเองอ่ะ
ข้างบนสุกข้างล่าง
ข้างล่างมันเผือก สุกไหม
มันไม่สุก
ยังไม่เหรอ อีกหน่อยเหรอ อยากให้นุ่มอีกนิดเหรอ แต่ผมว่ามาอร่อยพี่แตนบอกว่าอยากให้นุ่มอีกนิดนึงฮะอันนี้เผือกครับอันนี้เผือก เผือกก็น่ากิน
ค่ะอันนี้สุก
นี่อันนี้ได้อันนี้พอดีแล้ว พี่แตนบอกพอดีแล้วเอาคุณชิมเผือกไหม เอาเผือกไปชิมไหม
ให้มันเย็นก่อน
ฮะ
ให้มันเย็นก่อน
นี่ครับ ไส้เผือกเดี๋ยวจะลองชิมไส้เผือกขึ้นจากเตาร้อนๆนะครับ
แดนว่าเขือเหลือเยอะอยู่นะเนี่ย แล้วไปบอกมันยังไง
เตา หอมเผือก
นะ ต้องบอกเขาสิว่างวดนี้จะมาเขือ
คุณหอมอร่อยมากเลย หอมอร่อยมากเลย ก็สนใจไหม เสียงน้องไปใหญ่ เอาไหม ไส้เผือก ลอง นุ่ม หอมเผือกหอม ไม่หวานมากครับอร่อยครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับ ที่นำเสื้อโดโด้พ่อลูกกินเที่ยว 200,000 subscribe นะครับ ได้เอามาให้ทางร้านพี่แตนนะครับ ผ้านิ่มครับ ใส่สบายกระชับ สวยครับ สำหรับคนที่สนใจสั่งเสื้อนะครับ ตามลิงก์ไลน์ข้างล่างเลยนะครับ กดไปนะครับ ตัวละ 250 บาทนะครับ พอกดเข้ามาปุ๊บ เดี๋ยวอาจารย์เขาจะนั่งตอบข้อความแล้วก็จะจัดส่งให้ในวันต่อไปเลยครับ อย่าลืมนะครับ มาเป็นครอบครัวโดโด้ พ่อลูกพากินเที่ยวด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ